กำลังใจที่ดีนั้นเริ่มจากตัวเองนำแต่สิ่งที่ดีเอามาเติมให้มันเต็มแม้ใครไม่ยินดีอย่าไปสนอย่าไปเข้มจะเสียเวลาฟรีผมเองก็เคยเป็นมองคุณค่าสิ่งเล็กน้อยของสิ่งที่ตนมีจากหนึ่งก็เป็นร้อยจะคอยเพิ่มทับทวีจะเป็นพลังให้ enjoy ไปทำตามฝันได้อย่างดีเหมือนที่ไมค์เคยบอกสุขใจง่ายๆเลยนะพี่กำลังใจที่มีจะให้คนอื่นได้พอพูดออกไปทีคนแรกคือเราได้พูดไปไม่เสียฟรีเพราะความสุขมันขยายยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งมีกำลังใจกำลังใจที่มีจะให้คนอื่นได้พอพูดออกไปทีคนแรกคือเราได้พูดไปไม่เสียฟรีเพราะความสุขมันขยายยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งมีกำลังใจผมบอกตัวเองแต่ละวันที่ผ่านไปว่าวันนี้ต้องทำให้ใจของเรานั้นสดใสเรื่องราวที่มากมายที่ขึ้นมาอยู่ภายในใจไม่สำคัญก็ทิ้งไปผมสุขใจในทันใดหยิบมือถือแล้วก็เปิดเสียงบีทก่อนที่จะลืมผมเลยเขียนเพลงนี้ตอนเขียนใจผมปลื้มความสดชื่นเข้าในจิตส่งกระแสไปเหมือนคลื่นให้คนอื่นต่อไปอีกถ้าจะมองให้ลึกบุญนั้นผมก็ได้ใจผมก็ได้ฝึกคนอื่นได้กำลังใจและผมก็เชื่อมั่นว่าบุญนั้นจะติดตัวไปเมื่อไรต้องการพลังผมจะได้มันไม่ขาดหายทุกวันของผมจึงคุ้มค่าทำมันให้กับตนแล้วส่งให้คนที่เห็นค่าแล้วเขาขยายผลให้คนรอบข้างเขาอีกนะใจผมยิ่งสุขล้นเพราะสิ่งเหล่านั้นย้อนกลับมากำลังใจที่มีจะให้คนอื่นได้พอพูดออกไปทีคนแรกคือเราได้พูดไปไม่เสียฟรีเพราะความสุขมันขยายยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งมีกำลังใจกำลังใจที่มีจะให้คนอื่นได้พอพูดออกไปทีคนแรกคือเราได้พูดไปไม่เสียฟรีเพราะความสุขมันขยายยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งมีกำลังใจ